สุขีมันเสมอมันเครือเก่า ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ช่วงบ่าย แดดร่มลมตก กะหากับข้าวมาฝากพี่น้อง ยับเข้ามาพี่น้องเอ้ย พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลก็ได้ยับเข้ามากินข้าวเที่ยงนำกัน ตำสะใบายนางพี่น้อง ตำสะใบายนาง ปะทะกับหมูกรอบพี่น้องเอ้ย ภาคบ่าย เอายับมานำกัน กินข้าวเที่ยงกินข้าวง่ายกินข้าวบ่าย บ่ายแล้วล่ะ ขออนุญาตบาดคำน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย กินเป็นยา เอา สบายนางพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นสามสิบกีบ โอ้ย อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม อืม เบิดเมืองทั้งแซ่บใส่กับแพ็กซี่ลาวเฮาเนี่ย อืม โอ้ยหวานกรอบพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อ อืมอืม เนาะ อืม สดน้ำพร้อมพี่น้องแซ่บ ไอ้ อืม ขายก็บีทรูทพี่น้อง อืม ขอบคุณครับ หัวผักหัวยาฝรั่ง บำรุงเลือด บำรุงโลหิตพี่น้องอ่ะ เข้ากันดีนะกับอาหารพื้นบ้านเฮาก็ได้ อืม อืม ผักติ้ว อืม แกงขม เรียงหน้ากระดานเข้ามา เพื่อแหล่ห้อง อืม เช้าก็ออกไปกินข้าวอยู่ ปลายทุ่ง เที่ยงบ่ายมากอะเข้าห่มไผ่แล้ว เนี่ยอากาศมันจะเอาพี่น้อง เอาฟ้าเอาฝนนี่แหละ อ่า ทีมงานมากินข้าวนำ โอ้ยปวด หลาย มาตอนเที่ยงเนี่ยหันจัก อันนั้นหลาย ลงดินต่ำ อืม หยาบไม่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ไม่ให้กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกะยับเข้ามา อืม อืม บัวฝักยาว เข้ากันพี่น้อง อืม หอมแขก กินเป็นผัก พี่น้องนะ เป็นยาตัว สรรพคุณทั้งยานี่หลาย เกี่ยวกับหวัดก็เบิดแม่นเบิดแหละ ต้านทำมะเร็ง อืม หอมแขก หอมหัวแดงมันเท่านี้ละ อืม ว้า อืม ผักชีลาวเฮานี่จะป่าพี่น้อง ว่าจะมีเมืองไทยบ่แม่นเด้ อยู่ในต่างประเทศก็มี ผักชี แขกมันกินกับอันขนมปังพี่น้องผักชีลาว ผู้ข้าไปเห็นอยู่ตลาดเมืองเสิร์ช ชายแดนต่อกับซูดาน ลิเบียซูดาน โย โดดใส่ตัวหุบเอามากวมใส่ไก่ โอ้แซ่บหลาย อยู่ไกลอยู่พี่น้อง อืมเว้าขึ้นความเก่าความหลังให้ฟัง ผู้ใดอยู่ท่าซิโบติดแดนชายแดนกับสุดานสมัครไปไปฮอดลิเบียแล้ว อืม ตื่นขึ้นก็เห็นแต่ไส้แล้ว กับดวงอาทิตย์ ค่ำมากก็เห็นกับดวงอาทิตย์กับไส้เท่านั้นแหละ กกไม้ต้นหนึ่งก็บ่มี อืม คนบ้านเฮาคนไทย คนอีสานอดทนพี่น้องเอ้ย อดทน อดทนคัก ยอมรับ ยอมรับพระเจ้าเก่งความอดทนสูง อืมทนก็อยู่ทนมาได้ครับ อืม อืม อืมครับพี่น้องเอ้ย ครับครับ อืม ไหน อืม เตรียมงานมาพอกินข้าว อืม โอ้ อืม ปวด อืม ไป ไป อาหารนี่สำคัญพี่น้อง อาหารการกินนี่แหละ ไปอยู่ไสกะคันเฮ็ดบ่ดีก็เกิดประท้วงเกิดหยังขึ้นมาในคนงานคือกัน อืม กูคนไทยเฮา ผู้ใหญ่ก็เป็นคนทางบ้านภาคอีสานเฮานี่ล่ะ เก่งเรื่องการดัดแปลง อืม ยอมรับ อืม โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็บ่ยากเด้เฮ็ดอันนี้ ตำสะใบายนางเนี่ยคือกับเฮาตำ ตีนไก่นี่แหละพี่น้องเอ้ย พริกกระเทียมลงใส่ครก น้ำมะขามเปียกเนี่ย อืมใส่เครื่องเข้าไป ใส่เครื่องได้ที่ไหนจึงเอา ใส่ใบนาง ลวกทุกๆเอาลง ตำอีกทีนึง มักรสหวานก็ใส่น้ำตาลหลาย มักรสเปรี้ยวก็ใส่ส้มหลาย อืม แซ่บเลยแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เครื่องตำเฮานี่แหละน้ำปลาร้าอย่าขาด อืม เฮ้ย สมัยก่อน เขาบ่ทันยอมรับปานใด ปีสิบเจ็ดสิบแปดผู้ขาลงไปเรียนกรุงเทพ ยังดูถูกเชื้อชาติกันอยู่ ยังด่ากันแบบบ่ไว้หน้ากันอยู่ อืม แต่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ถือกันแล้ว ไอ้เสี่ยวไอ้ปันจิ้มมันทำเว้าให้กัน อืม ใส่ไม้ก้อนกะ ผู้ขาบ่ถือดอกแต่ว่าก็มึนอยู่ดอก อืม อืม เฮาใจกว้างพอเฮาใจใหญ่พอ เป็นผู้ชนะเบิดนั่น พวกคนที่เขา หูเฒ่าบ่ถึงการพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะ อืมตำบักหุ่งยึดครองเบิด โลกอันนี้ <laughs> ปะปะปะยาปอกๆฝรั่งว่าอืม โลกมันเปลี่ยนง่ายพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนง่าย อืม ความดูถูกดูแคลน มันมี ประเทศฝรั่งเศสเขาจึงได้ เขียนในรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าคำว่าเชื้อชาติ มันไม่มีจริงในโลก อืม โลกนี่มันผสมผสานกันเบิด ให้คงไว้เฉพาะสัญชาติ อืม ประเทศที่เขาเจริญทางด้านจิตใจ อืม เชื้อชาติการดูถูกดูแคลนกันมันไหลเวียนหากันเบิดเดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้ว ลูกผสมหลาย อืม สามสิบกีบมันบ่ขางัวก็บ่ได้กิน ขาขี้ริ้วเหรอ เดี๋ยวนี้เอิ้นสะใบนางนะ <laughs> อืม จำจุข้าวคุ้งยังได้กินพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ อาหารการกินมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ อืม โอ้ย ปวดพี่น้องเอ้ย หักแพงกันได้ เชื้อชาติใดก็ยัง อืม คนคือกันเบิด พี่น้องเอ้ย พญาเพิ่นนี่ว่าเสื้อสั้นแห้งยังเป็นสาบถุยกันนะพี่น้อง อืม ให้ฮักกันแพงกันไว้ ชาติใดภาษาใด เฮ้ย แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อัดเอาอัดเอาอิ่มเลย อืม อืม อืมโลงสี เฮ้ย ผักพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ผักฝรั่งนี่ น้ำมาแดกก็ ของภาคอีสาน อืม ผสมกันเลยล่ะ อืม เสียหมูนี่ก็ของเจ๊ก อืมแป้งนัวก็ของญี่ปุ่น <laughs> นั่นแม่นเลยล่ะ เขาเฮ็ดถือฝรั่งเศส เชื้อชาติบ่มีจริงดอก ผสมกันเบิด นั่นห้ากับมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ หลาย เป็นฮอดวุฒิสมาชิกของมีกันไงเคยเป็นข่าวจ้ะ มาเยี่ยมมาไต้หวันมึงหันกันเลย แม่คนไทยพ่อฝรั่งพี่น้องนะ ดีใจนำเด้ผู้ขาเนี่ย อืม ปรารถนาลูกรุ่นนี้เป็นจังซั่นล่ะ เอาบาดเนี่ย กินน้ำเบาน้ำอิ่มเด้ผู้ขาเอ้ย อืม ผู้เฒ่ากินข้าวคือเราความหลังขันบ่เรากับบ่แม่นผู้เฒ่าขออนุญาตบัดคำ โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ เอ้ย ขอฝากพญาบัดสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ข้าได้เกิดประโยชน์ ต่อสังคม หรือต่อลูกหลานผู้เกิดมาในรุ่น เพิ่นว่าจังซี่เด้ ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีจังว่าพี่น้องลุงป้าบ่ว่าหลาน อันนี้ก็ความหมายมันเต็มตัวชัดเจนฝากอีกอันนึงนิดนึงเพิ่นว่านกเอี้ยงฮ้องนกเอี้ยงกินหมากผู้ไส้ แซวแซวเสียงบ่มีตัวฮ้องแซวแซวฮ้องตัวเดียวเบิดหมู่ ก็คือเพิ่นเปรียบให้เห็นถึง สังคมของยุคไทยมุง กับผู้หนึ่งเฮโร่สารเพแล้วก็มันไปนำกันเบิดหมู่เบิดเรา ให้มีสติให้มีข้อคิด การบ้านการเมืองก็เคลื่อนพี่น้องเอ้ยฝากคนไทยเฮา ได้ตั้งสติให้ดีครับก่อนที่ขอยุติก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผู้ขาเนี่ยสองตายายตาปันกับยายนาง ข้าให้เกิดประโยชน์เปิดเป็นกำลังใจให้สองเฒ่าครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ